กองทัพภาคที่สามนะครับคุมเข้มเตรียมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโรค COVID สิบเก้า ในพื้นที่ภาคเหนือครับ นี่คือบรรยากาศที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับมีการแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโรค COVID สิบเก้า ในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจครับว่ากองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามมีความพร้อมที่จะสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางทหารรวมทั้งบูรณาการศักยภาพทางการแพทย์ของกองทัพบกเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากวิกฤตในทุกโอกาสเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรค COVID สิบเก้า รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมจัดเตรียมสถานที่พื้นที่สำหรับสังเกตอาการในกรณีที่พบว่าผู้เดินทางเป็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตรายโรคระบาดหรือพาหะนำโรคตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด โดยแนวคิดการเตรียมการรับมือการแพร่ระบาดของโรค COVID สิบเก้า คือแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มนะครับประกอบด้วยกลุ่มผู้สัมผัสกลุ่มผู้ป่วยเข้าข่ายสอบสวนโรคและกลุ่มผู้ป่วยยืนยัน พร้อมจัดเตรียมอาคารที่เหมาะสมกับการจัดเป็นพื้นที่ควบคุมโรคหรืออาคาร รับรองต่างๆนะครับที่มีห้องแยกแบ่งเป็นนอนเดี่ยวและนอนคู่และเตรียมการจัดตั้งโรงพยาบาลขนาดเล็กขนาดกลางเป็นโรงพยาบาลเฉพาะโรค COVID สิบเก้า โดยแต่งตั้งให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์จัดสรรทรัพยากรบุคคลเครื่องมือหากไม่เพียงพอให้ขอรับการสนับสนุนจากเหล่าทัพและกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มเติม นอกจากนี้ครับยังมีการส่งต่อผู้ป่วยกรณีเกินศักยภาพให้โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดหรือส่อโรงพยาบาลทหารระดับกองทัพภาคขึ้นไป ในลักษณะ Area Base นะครับ ได้แก่โรงพยาบาลค่ายเสด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีและโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปราม
เร็วกว้างขวาง